มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเห็นเจ้าแมวเหมียวเดินโซเซเข้าโรงพยาบาล แต่สังเกตที่คอ เป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาพูดถึงเป็นจำนวนมาก หลังมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปนาทีช่วยชีวิตเจ้าเหมียวน้อย เดินเข้ามาในโรงพยาบาลรพสต.โพนแพง สภาพเหมือนมีอะไรพันอยู่ที่คอ ตอนแรกก็นึกว่าปลอกคอ ที่ไหนได้เข้าไปดูพบว่าเป็นงูรัดพันคอแมวเหมียวอยู่หลายตลบนะคะ โดยคุณหมอโอ๊ครีบช่วยนำกรรไกรมาคีบงู ช่วยดึงงูที่รัดพันคอน้องแมวออกมาได้ เจ้าเหมียวรอดปลอดภัยค่ะ สาวเห็นเจ้าแมวเหมียวเดินโซเซเข้าโรงพยาบาล สังเกตที่คอ ตกใจเลยค่ะ เพราะว่ามีงูรัดที่คอเจ้าแมวเหมียวนะคะ ดีที่ว่าช่วยชีวิตไว้ทัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ